Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Imaṃ mayaṃ bhante.
Imaṃ mayaṃ bhante.
Saparivāraṃ.
Saparivāraṃ.
Kaṭhinacīvaradusshaṃ.
Kaṭhinacīvaradusshaṃ.
Saṅghassa.
Saṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imaṃ.
Imaṃ.
Saparivāraṃ.
Saparivāraṃ.
Kaṭhinacīvaradusshaṃ.
Kaṭhinacīvaradusshaṃ.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggahetvā ca.
Paṭiggahetvā ca.
Iminā dussena.
Iminā dussena.
Kaṭhinaṃ.
Kaṭhinaṃ.
Attharatu.
Attharatu.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
Nibbānāya ca.
Nibbānāya ca.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกางกฐิน
จงกางกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ค่ะขณะนี้ตัวแทนของพี่น้อง
เจ้าภาพทุกคนยกผ้าไตรมาวางไว้หน้าพระครูยาวทุกภาคนะสุดยกมา ยกผ้าไตรมา ยกบริวารมา ใส่พานมาเลยยกพานมาเลย วางหน้าพระครูไปยาวจนสุดทางเลย บางคนทีละคนบางคน บางคน บางคน ยาวไปเลยยาวไปเลยวางยาวไปเลยทุกคนที่มีผ้าไตร ที่อยู่ที่ในพานยกผ้าไตร มา ให้พ่อพระพระสัตว์สวดให้ก่อน วางเลยวางเลย
เอาเงินไปพร้อม เอาเงินไปพร้อมเลย มาใส่ไปก่อนมาใส่ไปก่อนมั้ง เดี๋ยวคนไทยคนไทยก่อน เดี๋ยวจะทายไม่อยู่
โยมที่มีผ้าไตรในมืออย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งเราจะถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่นะทุกคนมีผ้าไตรอยู่ในมือเดี๋ยวทุกคนจะถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะเมตตารับให้แต่ตอนนี้จะให้พระอุปโลกน์มาก่อนนะเดี๋ยวทุกคนพนมมือขึ้นตั้งจิตให้บริสุทธิ์
อย่าไปใส่ผ้าเจ้าของก่อน อย่าไปใส่ผ้าก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของวัดธรรมกายโดยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม 81 ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชโย เป็นของ นางสาวพรพิมล วาเรืองศรี นางวิภา นายชาญชัยเฉลิมศรี นายอัมพล นางทองม้วนวาเรืองศรี นางจงกล นายรุ่งอรุณโพธมีนายชำนาญ นางสิริพรวาเรืองศรี พร้อมลูกหลานญาติมิตร อุทิศแด่ พ่อทวิน วาเรืองศรีแม่ลำพึงวาเรืองศรี เป็นของผู้อำนวยการสุรเชษฐ์ คุณภูพรทิวา พระอินทร์ ดาบตำรวจเทวา แม่บุญเกื้อสารขัน พ่อนิวัฒน์คิดค้า แม่รัศสุดาสารขัน พร้อมลูกหลานญาติมิตร อุทิศแด่ คุณตาถนัด สารขัน คุณยายอุทิศสารขัน คุณแม่ศิราพรคิดค้า พร้อมด้วยสมณศรัทธาเจ้าภาพผ้าไตรกฐินบริวาร สมณศรัทธาเจ้าภาพ ผ้าสบายทิพย์ และคณะอุบาสกอุบาสิกา ชาวบ้านบ้านสี่แยกสมเด็จทุกหมู่เหล่า ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแล ตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจง ลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระมหาคณะภิกษุพระสุมังคโร เจ้าอาวาสวัดสี่แยกสมเด็จ ถ้าหากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด